พาไปที่อ่างทองกันบ้างนะคะคุณผู้ชมเมื่อกลางดึกที่ผ่านมามันมีเหตุกราดยิงกันกลางสี่แยกไฟแดงกลางเมืองอ่างทองเลยคุณผู้ชมคะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตำรวจก็สามารถรวบตัวมือยิงได้ทันควันนะคะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูภาพกันก่อนนะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับเอาไว้ได้นะคะเป็นภาพยิงกันกลางสี่แยกไฟแดงเมืองอ่างทองเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา นี่นะคะ คือภาพเนี่ยเป็นภาพจากร้านค้าเห็นความชุลมุนวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชม คือภาพเนี่ยนะคะเป็นภาพที่กลุ่มวัยรุ่นยกพวกใช้ทั้งมีดทั้งไม้ทั้งก้อนหินอาวุธครบเลยนะรวมถึงปืนด้วยนะคะ ตะลุมบอลกันกลางสี่แยกไฟแดงค่ะคุณผู้ชม เราดูตรงนี้อาจจะยังไม่ค่อยชัดมากคือมันอยู่ค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าก็พอเห็นเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางแยกไฟแดงเรือนจำอ่างทองในเขตตัวเมืองอ่างทองเลยนะคะเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสองคนเป็นผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่งผู้ชายคือนายดิษฐพงศ์จิตวิปูลหรือว่าปาล์มอายุสิบเก้าปีนายปาล์มเนี่ยถูกฟันด้วยของมีคมที่ศีรษะแล้วก็ตามร่างกายอาการสาหัสนะคะส่วนผู้หญิงเนี่ยคือนางสาวกนกวรรณสร้อยสลับถูกยิงด้วยปืนที่ข้อเท้าด้านขวาค่ะ กลุ่มคนที่ก่อเหตุตำรวจสืบทราบแล้วว่าคือกลุ่มของนายกรนะคะเป็นวัยรุ่นคู่อริกันมีเหตุทะเลาะวิวาทกันที่หน้าร้านอาหารกึ่งผับในอำเภอโพธิ์ทองจากนั้นก็ตามมาตะลุมบอลกันอีกรอบที่สี่แยกไฟแดงซึ่งมีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะคะ เหตุการณ์นี้ตำรวจรวบตัวคนร้ายได้อย่างรวดเร็วมากคุณผู้ชมคะคือตอนแรกเนี่ยตำรวจนะคะเชิญตัวกลุ่มผู้ที่บาดเจ็บไปให้ปากคำเพื่อสืบสวนแล้วก็สอบปากคำเพิ่มเติมโดยเฉพาะนางสาวกนกวรรณกนกวรรณในอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมว่าถูกยิงนะคะด้วยปืนเจ็บที่ข้อเท้าด้านขวานะคะเออก็ให้ข้อมูลนะคะและล่าสุดเนี่ยนะคะก็เตรียมขอศาลออกหมายจับคู่กรณีแต่ว่าใช้เวลาไม่นานค่ะคุณผู้ชมคะตำรวจอ่างทองก็สามารถติดตามรวบตัวนายกิติกรหรือว่านายกรสาราแดงพร้อมกับเพื่อนอีกสองคนได้นะคะก็พร้อมกับการไปยึดรถกระบะคันที่ใช้ในการก่อเหตุมาเป็นหลักฐานด้วยนะคะ นายกรยอมรับไหมก็สารภาพแหละค่ะว่าเป็นคนยิงจริงแต่เขาอ้างนะคะว่าเป็นการแค่ยิงลงพื้นขู่เท่านั้นค่ะ นี่นะคะคือเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะตัวนายกรกับเพื่อนเนี่ยไปเที่ยวร้านอาหารกึ่งผับแล้วก็คอมเมนต์กับทางคู่กรณีก็ชกต่อยกันที่หน้าร้านจากนั้นก็แยกย้ายกันไปค่ะกลุ่มของนายกรเนี่ยขับรถกลับมาที่บ้านแล้วก็ออกมาเพื่อจะมาดื่มเหล้ากันต่อแต่พอดีพอดีไปเจอกลุ่มของผู้เสียหายก็คือคู่กรณีนี่แหละก็เลยเกิดท้าทายกัน จากนั้นค่ะกลุ่มของคู่กรณีใช้ทั้งก้อนหินทั้งขวดเหล้าขว้างใส่รถของเขา แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด อันนี้คือสิ่งที่ทางนายกรนะคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาบอกนะคุณผู้ชม หลังจากนั้นค่ะพอได้ยินเสียงปืนนะแล้วก็เห็นมีก้อนหินมีขวดเหล้าขว้างใส่รถมาแบบนั้นก็เลยตัดสินใจหยิบปืนที่อยู่ในรถ เอามาค่ะเพื่อที่จะยิงขู่ จากนั้นก็แยกย้ายกันหลบหนีและตัวเขาเองเนี่ยก็เอาปืนที่ใช้ยิงเนี่ยไปปาทิ้งในน้ำส่วนคนที่ฟันในปาล์มก่อนบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงชุลมุนวุ่นวายค่ะ
แต่ว่าผมยิงกะไม่ให้ยิงโดนเฉยกะยิงคู่ให้มันหนีเฉย
อืม
ครับ
ไม่ได้กะยิงโดนใช่ไหม
ไม่ได้กะยิงโดน
อืม
กะยิงให้มันหนีเฉย
แต่เราก็เรายิง
ใช่ครับ
อืม
แล้วใครเป็นคนฟัน
แล้วใครเป็นคนฟันรู้ไหม
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะผมไปกันแค่สี่ห้าคนผมเพื่อนผมคนนี้
อืม
แล้วคือพอสืบไปสืบมาไม่ใช่ว่าไปเขม่นกันที่หน้าร้านอาหารกึ่งผับ
ที่ไปชี้นู้น
ครั้งแรกคุณผู้ชมเพราะตามข้อมูลเนี่ยนะคะเขารู้จักกันมาก่อนทาง Facebook คือเหมือนกับเคยทะเลาะกันท้าทายกันใน Facebook มาแล้วเนี่ยปกติก็ไม่ค่อยลงรอยกันอยู่แล้วด้วยนะคะแล้วจู่ๆเนี่ยกลุ่มคู่กรณีเนี่ยไปกดปุ่มว้าวอ่ะว้าวตาโตอ่ะคือดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว้าวหมายความว่าไงนะแต่มันอาจจะขึ้นอยู่กับบริบทของการโพสต์ไงนะไม่รู้แต่ครั้งนี้เนี่ยบอกว่าไปกดปุ่มว้าวใน
อืม ครับ
Facebook ของเพื่อนคนหนึ่งอันนี้ถือเป็นการดูถูกเออเขาบอกแบบนี้นะจากนั้นเนี่ยก็เลยไปเจอกันที่ร้านอาหารกึ่งผับก็เลยเกิดการท้าทายแล้วก็ชกต่อยกันค่ะ
คือต่อยครับ
ต่อยกัน
ครับ
แล้วแล้วทางนู้นมันทุบรถเรา
ครับเอาเอาก้อนหินฟาดครับ
อืมจะไงต่อเลย
แล้วก็เกิดทะเลาะกันตีกันแค่นั้น
อืม แล้วแล้วเขาว่าทางเราเป็นคนยิง มีใครยิงไหม
มีครับคนเดียวครับ
อืมคนเดียวใช่ไหมเพราะเราโดนทำก่อนหรือไง
ครับ ครับตอนทำก่อนครับ
อืมแล้วคนที่โดนฟันนะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ตอนนั้นมันยังไงของเรามากี่คน
ผมมา ผมไม่รู้เลยผมผมอยู่ในรถกันแค่
ในรถกระบะ
ครับ
ในรถกระบะมากี่คน
สองคนผมเนี่ย
สองคน
ครับ
อืมเอาแล้วไอ้คนยิงอยู่ตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกันครับผมผมอันนี้มามาคนละคันกัน
คนละคันกัน
ครับ
แต่อยู่กลุ่มเดียวกับเราใช่ไหม
ครับ
อืม เคยมีเรื่องกันมาก่อนไหมจากก่อนหน้านั้น
โพสครับ
นะ
โพส
โพสเฟซ
ครับ
อ๋อลองพูดดิว่าไงนะมีเรื่องจาก
โพสเฟซ
โพสเฟซท้ากัน